Workpoint Group ประกาศขยายอาณาจักรครั้งใหญ่ ด้านการบริหารศิลปินและการพัฒนาคอนเทนต์เต็มรูปแบบ ผ่านบริษัทน้องใหม่ในชื่อ บริษัท Workpoint Inspiration Next จำกัด มีชื่อย่อว่า WIN-D ผลิตคอนเทนต์สร้างสรรค์เชื่อมโยงศิลปินนักร้องครีเอเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ชมในยุคสตรีมมิ่ง เริ่มต้น New Content สองพันยี่สิบหก ของ WIN-D ด้วยการประเดิมโปรเจกต์แรกที่ได้จับมือร่วมกับแต๋งอาฟเตอร์ยำ ผู้ทรงอิทธิพลด้านคอนเทนต์และความคิดสร้างสรรค์ มาร่วมสร้างร่วมเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ในฐานะ Co-Partner Producer เพื่อเสิร์ฟความบันเทิงผู้ชมทุกแพลตฟอร์ม ด้วย สาม คอนเทนต์ใหม่สำหรับผู้ชมคนเมือง หนึ่ง ออฟฟิศใหม่ใกล้ฉัน สอง จันผวาหมาลืมหอน สาม Young Business Talk
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับ WIN-D นะครับที่ชื่อย่อมาจาก Workpoint Inspiration Next นะครับก็เป็นบริษัทน้องใหม่ในเครือของ Workpoint Group นะครับที่เราจะรุกตลาดการเขาเรียกว่าบริหารจัดการศิลปินแบบครบวงจรนะครับให้มันมีความชัดเจนแล้วก็มีความ flow ขึ้นนะครับในในในด้านธุรกิจ โดยที่โมเดลของ WIN-D นะครับเราก็จะดูแลศิลปินทั้งเป็นศิลปินเก่าของทาง Workpoint นะครับแล้วก็เป็นศิลปินใหม่นะครับที่เป็นแบบใหม่แกะกล่องเลยเราก็ทำ trainee กันอยู่นะครับและที่สำคัญพิเศษสุดๆเลยคือเป็นศิลปินที่มีพลังอยู่แล้วมากๆเลยนะครับเป็นศิลปินที่ทั้งเป็น influ นะครับเป็นศิลปินที่เขาเรียกว่ามีชื่อชั้นมาแล้วเราก็จะทำการ X นะครับรวมโปรเจกต์นี้ด้วยกันโดยที่โปรเจกต์แรกของ WIN-D นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากพี่แต๋งนะครับมาเป็นผู้ร่วมโปรเจกต์ของเราในครั้งนี้นะครับเป็นไงครับพี่แต๋งมาร่วมกับน้องอ้วนไอ WIN-D ในครั้งนี้
ชอบการใช้น้องอ้วนต้องบอกต้องบอกว่ารู้รู้สึก เป็นเกียรติแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ Workpoint แล้วก็คลอด Workpoint Inspiration Next หรือว่า WIN-D แล้วก็มีโอกาสให้แต๋งอาฟเตอร์ยำมาจับมือเป็น Co-Produce Partner หนูว่ามันเป็นการได้รับเกียรติจากบ้าน Workpoint แบบว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสทำงานกับคนมืออาชีพ สังกัดมืออาชีพ ทีมงานมืออาชีพ และผลงานที่การันตีว่ามืออาชีพน่ะหนูรู้สึกว่ามันสามารถ พัฒนาตัวเองได้อะไรอีกเยอะ แล้วเรามองเห็นว่าคอนเทนต์เอยหรือว่ารายการต่างๆเอยเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้อีกเยอะ ไม่ว่าจะในทางธุรกิจบันเทิง หรือว่าในทางอะไรหลากหลายต่างๆ มันมีความวาไรตี้ครบวงจร หนูรู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นเป็นนิมิตหมายเป็นเป็นเป็นการเปิดศักราชปีม้าทองที่แบบว่าโห มันจะเกิดอะไรที่แบบเกิด wow moment
อืม
wow inspire wow idea ทุกอย่างมันจะมามาเกิดขึ้นในในช่องเนี้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกสำคัญคือภูมิใจมากที่ได้โอกาสมาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
ยินดีเช่นกันครับ
รู้สึกว่าเป็นการทำงานอีก step หนึ่งที่ใหญ่แล้วก็กว้างมากๆ เพราะปกติจะทำงานกับแค่กับพี่มอส แล้วพอมาทำกับ Workpoint พี่แต่งกับทีมอื่นๆแล้วรู้สึกว่าเป็นงานที่มีความจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วเราต้องใช้ความแบบความเข้าใจแล้วก็ความตั้งใจ มากยิ่งขึ้นอีกแต่ว่าโดยรวมคือพี่ๆน่ารักทุกคนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเกร็งหรือว่าแบบกดดันอะไรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
ก็ก็อันนี้เป็นส่วนของเขาเรียกว่าออฟฟิศใหม่ใกล้ฉัน ก็คือจะหยิบเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของคนในออฟฟิศอะที่แบบใกล้ตัวเอามาเอ๊ะไอเรื่องนั้นฉันก็เคยเจอเรื่องนี้ฉันก็เคยเจอโดนด่าเรื่อง
อ่า
อืม
นี้ฉันก็เคยเจอโดนดุเอามาเรียบเรียงกันใหม่เอาเอามาเอามาเขย่าใหม่แล้วก็เล่าในแบบของทุกๆท่านแบบพี่ดุดดิวแบบพี่แต๋งแบบน้องมอสแบบน้องมายแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าจะสร้างสีสันอะไรให้กับแบบวันธรรมดาธรรมดาให้แบบว่าไม่รู้ทำอะไรดีเปิดตรงนี้มาแล้วได้แบบมีรอยยิ้มให้เราสักนิดนึงนะครับก็ก็คาดหวังแบบนั้นนะครับคือคอนเทนต์ผีเนี่ยเราเราก็
ใช่
เราก็จะทำทุกอย่างก็จะเก่งเกินไปเราก็ต้องอาศัย partner ครับเหมือนบอกแล้วก็ได้พี่เปิ้ลซึ่งดูแลคนอวดผีมานี่ก็จะเข้ายี่สิบ
อ่า
ปีแล้วเนาะคนอวดผีนะครับก็ต่อยอดแตกหน่อของคนอวดผีมาให้เป็นเรื่องของความเชื่อนิดนึงอ่ะอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ Young Business ที่บอกไปนะครับว่าเราก็เรียกว่าทำคอนเทนต์ที่เป็นเพื่อนผู้ประกอบการแล้วก็เป็นที่พึ่งของเขาก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะลองเอ่อผันตัวเองมาประกอบธุรกิจอะไรก็ได้ในโลกนี้ลองมาเปิดใจฟังอันนี้ดูอาจจะได้ข้อคิดดีๆนะครับจากทั้งพี่ๆอีกหลายๆท่านที่มาเป็น
อ่า
partner ร่วมกับเรา
คือนอกนอกเหนือจากข้อคิดแล้วเนี่ยได้เทคนิคได้วิธีการได้ fast track ได้ทางลัด
อืม
รวมถึงได้การ support จากหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่อยากจะฝากไว้กับ Young Business Talk นะคะ วันนี้เราก้าวมาในฐานะเอ่อเป็น partner แล้วล่ะ เป็นโปรดิวเซอร์แล้วล่ะ มา co มาร่วมกันแล้วมาทำหน้าที่เนี่ยใน สาม รายการ แล้วก็มันยังมีรายการอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่อีก สามสี่ โปรเจกต์ซึ่งกำลังจะพูดแต่ว่าวันนี้ขอยัด สาม โปรเจกต์ก่อนแล้วหลังจากนี้รอดูแต่ว่าฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้หน่อย
อยากอยากให้ช่วย support กันเพราะว่าแต่ละรายการเนี่ยเราได้อย่างออฟฟิศใหม่ใกล้ฉันมอสไมล์เขาก็คือโอ้โหเทพในในออฟฟิศของเขาอะแล้วก็ละครกระเทยทำเราก็มีการเสิร์ฟตามภาษาเราบ้าบ้าบอตามภาษาเราแล้วก็รวมถึงตัว Young Business Talk เนี่ยตัวเนี้ยมันมันสามารถช่วยเหลือคนที่อยากทำธุรกิจใครอยากทำธุรกิจหนูอยากให้เปิดใจลองฟังรายการนี้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือ partner ทุกคนที่มาร่วมเนี่ยทุกคนเต็มที่เต็มใจแล้วก็ หนูเชื่อศักยภาพเชื่ออย่างนี้หาศักยภาพและผลลัพธ์จากจากทีม Workpoint ที่เขาทำมาเนี่ย success แน่นอนเพราะเขาไม่เล็กๆน้อยๆบ้านนี้ไม่ปล่อยเลย เล็กๆน้อยๆบ้านนี้ไม่เคยปล่อยรายละเอียดของเขาคมแล้วก็ความครีเอทีฟความความอะไรทุกอย่างของเขาเนี่ยเขาชัดมากเขาชัดในตัวตนของคำว่า Workpoint มากๆหนูหนูขอบคุณ Workpoint จริงๆที่ที่ให้เกียรติหนูจริงๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงาน
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณนะครับ
นะคะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยวันนี้ดีใจมากเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ